ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนรินทร์ตามฝัน ทุกทุกท่านนะครับผม มื้อนี้นรินทร์ตามฝัน จะพามาตามแนวทางของพ่อสิงห์นะครับ แนวทางของอาจารย์สิงห์ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแนวทางของพ่อสิงห์เพิ่นสิเปลี่ยนแปลงบ่ ให้ได้มาตัวใดอีกนะครับผมสิมีตัวเปลี่ยนแปลงหรือบ่เปลี่ยนแปลงนะครับผมเข้าไปรับชมรับฟังพ่อสิงห์เพิ่นสิบอก แนวทางนะครับมื้อนี้ เอาผมจะพาเข้าไปข้างในกันนะครับ
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หกศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์สามตัวนี้ถามีอยู่นี่ซื้อนักครับผมนี่แหละพรลงตัวนี้คือเด่นหลักสิบนี่คือได้ตัวเดียวมากว่าผมจับคู่ให้เรียบร้อยครับ
อืมก็ให้ได้ตัวเดียวมา
อันนี้หลักหน่วยครับ ศูนย์ถึงเก้าถ้าได้ตัวเดียวมาหน่วยจับอยู่นี่ครับ อยู่นี่คือทำไมเบิดเลยแต่ทำจากสูตรเก่าละเพราะว่ามันดูชัดเจนขึ้นครับ
สูตรเก่า แต่เอามันชัดเจนขึ้นเก่าๆบ่พอ
ครับ แต่ว่าพายใดก็ให้โทรมาสอบถามครับ
นะครับเนาะเบอร์ศูนย์
นี่ละ นี่ครับ
ศูนย์เก้าห้านะครับ
เออแมนเบิร์ดดีเบอร์โทร
สี่ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สองเจ็ดนะครับเนาะ
นี่จะ เออโทรมาสอบถามได้
เอฟ ซี ท่านใด
ส่งเคอรี่ห้องหน้าบ้านครับ
สนใจแนวทางนะครับแนวทางของรัฐบาลนะครับ
ครับ
พอสิงห์ก็มี มีให้นะครับเนาะ
ครับผม
อยากได้จังใดราคาจังใดก็โทรติดต่อกับพ่อสิงห์ได้เลยนะครับ
ครับผม
ทำไมชัดเจน
อันนี้ก็
มักสูตรใหม่สูตรคำนวณนะครับของพ่อสิงห์กับ
มีหลายสูตรเนาะ หลักสิบหลักหน่วยชุดโต๊ดนะครับ
โทรมาสอบถามได้นะครับ คุณพ่อเพิ่นก็ให้แนวทางแบ่งปันทุกทุกท่านนะครับผมเนาะ
เอาไป ไปประกอบการเล่นหวย
ครับ
แต่ว่าก็คืออยู่ได้พอ
นะ
ตลอดปีคือคืออยู่เด้
ดูได้ตลอดชีพไหมครับแม่นเนี่ย
เนาะ
ครับ
เข้าเข้าทุกงวดเลยเด้นี่
โอ้ยทุกงวดเลยบ่พลาดเลยครับ
อยู่แต่ว่าเขาจะได้เด่นตัวใดเด้อพอเนาะ
นั่นละเขาต้องหาตัวมา
ถ้าได้ตัวเด่นมาปุ๊บเมียหลวดเขาจับ
ครับ
เห็นครูอยู่นี่เลย
ส่งถึงหน้าบ้านโทรมาสอบถามครับได้เลย
นะครับเนาะราคาคุยกันได้นะครับ
ส่งส่งเคอรี่ให้ ครับ
ราคากันเองโทรมาคุยกันก่อนนะครับผม
ศูนย์สอง สี่ หกแปด
มักกะจองบ่มักกะ แล้วแต่
หนึ่ง
เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับผม
ห้า เจ็ด
โทรเข้ามาหาพ่อสิงห์นะครับหรืออาจารย์สิงห์
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นจะให้คำแนะนำและให้คำปรึกษานะครับ
สองสี่
เดี๋ยวเบิ่ง
สอง
ไอ้ตัวเลขแนวทาง
ดีแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นลูกค้าเขามาพอก็เรียกว่า
สาม
พากันไปซื้อน้ำก่อน เห็นลูกค้าเขามา
ครับครับครับ สามห้า
วันที่หนึ่งมิถุนา หกหกนะครับผม
สองอื่นเขามาเอากันไปหมดแล้วเนาะเฮาเขามา
หนึ่งห้าเออแมนอยู่ หนึ่งห้าหนึ่ง
วิ่งบน
ฝนตกบ่พอเมื่อคืน
ติดเก้าติดห้านะครับผมเนาะ
โอ้ตกแห้งเลย
แห้งเลย
จับคู่ให้สามตัว มี มีเก้าหนึ่งห้าเก้าสามห้าเก้าห้าห้าเก้าเจ็ดห้า
วิ่งล่าง
เก้าเก้าห้าครับผม คุณพ่อมันก็จับคู่ให้แล้วสามตัวส่วนสองตัวนะครับผมเนาะสองตัวก็มีสิบห้า สามห้า ห้าห้า เจ็ดห้า เก้าห้าครับผมงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผม เอฟ ซี ส่วนเลขสุดนะครับเลขเก้าโตนะครับผมคุณพ่อมันก็ลงไว้ให้แล้วตามนี้นะครับผมเนาะ มีสองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองเก้า
หน่วย
สามห้าสามเจ็ดสามเก้าสามหนึ่งครับผม
นี่ครับชุดโต๊ดครับ
โตที่คุณพ่อมักแห้งก็คือสองสี่นะครับกับสามห้าครับผมเนาะ
โต๊ดชุดโต๊ด
พ่อเพิ่นกับวงกลมไว้ให้แล้วสองสี่ ล่างตัวเดียวเน้นๆนะครับผม ส่วนเลขบนนะครับผมเลขบนคุณพ่อเพิ่นก็ฟันธงให้เก้าสามห้า สองตัวก็สามห้านะครับผม ส่วนบนนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเลขคุณพ่อสิงห์หรืออาจารย์สิงห์นะครับผม แนวทางของคุณพ่อก็ บ่เคยพลาดนะครับผมเข้ามาทุกๆงวดนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมเลขวิ่งเลขสูตรของคุณพ่อนะครับ เอฟ ซี โทรมา ว่าเลขแม่นเป็นตาเห็นนะครับผมเนาะ แล้ว
อ่ะมาพี่บ้านเฮา
ครับผม
มาเมืองว่าประสิงเป็น
ครับผมมาเบิ่งแนวทางของคุณพ่อ
สรุปเน้นให้ใน
ครับ
งวดนี้เนาะ
เพราะว่าเลข งวดนี้ เลขผมเฮ็ดมาแต่ต้นงวดมันก็ได้เลขคีก
ครับ
หลักร้อยก็คีกหลักสิบก็คีกหลักหน่วยก็คีก
ครับ
รวมแล้วบ่แม่นครบบนนะครับอันนี้เอาเลขคีกมาเล่นกันเพราะมันคีกทั้งสามหลัก สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งครับ วิ่งเก้าล่องหาครับ
ครับผม
ทุนหน่อยวิ่งตัวเดียวเน้นตัวเดียวคือเก้าครับเลขวิ่ง แต่ว่าอันนี้อาจารย์จับคู่ให้คือเม็ดเดียวเก้าสามห้า เด่นสามห้าครับตัวนี้ตัดหางครับบางคนว่าเลขคือหลายแต่อาจารย์เลขบ่ได้หลายหรอกครับเลี่ยงเลี่ยงเบิ่งซื่อ ผมให้วิ่งเก้าเนี่ยเก้าสามารถหลักร้อยครับ
ครับผม
หน่วยนี่จะเป็นหลักหาแต่ผมจับเอา อยู่นี่ใส่หนาใส่กลางครับ
ครับผม
เก้าหนึ่งห้าเก้าสามห้าเก้าห้าห้าเก้าเจ็ดห้า
ครับ
เก้าเก้าห้าแล้วก็ตัดหางครับเลขมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
เลขมีเลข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 บนมีห้าตัวครับ
ครับผม
ตอนเม็ดเดียวคือสามห้าครับ
ครับ
อืม นี่แหละ วิ่งเก้า
สาม สามตัวนี่เก้าสามห้าเลยแม่นบ่ครับคุณพ่อ
ครับทุนหน่อยให้ทุนหน่อยให้ซื้อเก้าให้ซื้อเลขวิ่งเก้าแล้วก็เก้าสามห้าตัวเดียวเลยครับ
ครับ ครับ ให้ติดเก้าไว้
ล่องกับมาตัวนี้แหละตัวล่องของเครื่องนี่
ตัวรอง
เออ
เก้าหนึ่งห้าครับผม
ครับ เพราะว่าเลขงวดนี้รวมรวมแล้วมันเจ็ดแต้มครับ
สิบ่มาอีกอยู่ครับ <laughs> งวดนี้สามห้านี่งวดที่แล้วก็ดัง
ครับ
ดังมาแต่งวดก่อนเนาะครับผม
เพราะเฮ็ดมาได้แบบนี้ครับ
ครับ งวดนี้ก็มาอีกแล้ว
ทุนหน่อยก็ให้วิ่งเก้าซื้อเก้าสามห้ากับสามห้าล่อง
ครับ
เก้าหนึ่งห้าครับสองคู่ครับ อันนี้บนครับ
ครับ ครับผม
บนนะครับเนาะ
เอาเลขล่างบัดนี้
ส่วนแนวทางล่างนะครับผม
เลขล่างนี่หลักสิบล่างคู่หลักหน่วยล่างคู่
ครับ
ยกตัวอย่างคือเมื่อกี้นี่ มันขีกเบิดครับ
ครับผม
มันออกเก่า
เก้าเก้าเนาะ
ครับ
ๆงวดนี้มันคู่เบิด
ครับ
ผมเลยเอาเลขขีกทิม
ครับ
ส่งพัสดุครับ
ครับผม
ครับผม
คุณพูลสวัสดิ์
นะ
มันเป็นเลขคู่เบิดสิบล่างคู่หน่วยล่างคู่งวดนี้ให้วิ่งสองครับ
ครับ
เมื่อกี้นี่หลักสิบผมได้หากับเก้าแต่ผมไปจับหามันไปออกเก้ามันออกเก้าเก้า
ครับผม
มันออก
เนาะ
เก้าเก้าครับ
เก้าเก้า
ผมไปจับหาผมใส่หาหนึ่งจับผิดตัวเลขคู่ขี้เขาครับ
ครับ
งวดนี้สองศูนย์แปดผมจับสองครับให้วิ่งสองล่างครับ
ครับผม
วิ่งสองล่างวิ่งเก้าบนเม็ดเดียวสองสี่ครับ
ครับ เม็ดเดียวแล้วสองสี่
เออซุ่มนี่กันนะซื้อดอก
ครับ
กันไว้มันบ่พอ
เออซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้
แต่ว่าคุณพ่อมั่นใจสองสี่
ให้ซื้อ ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียวครับผม
ครับ ทุนหน่อยวิ่งสองล่างไว้ก็ซื้อสองสี่
ครับ ครับ
กันสองศูนย์เท่านั้นแหละครับ มีสองคู่ที่ผมเน้น
ครับผม
สองสี่กับสองศูนย์อันนี้คือเลขล่างครับ
ครับเลขล่างเนาะครับเนาะ
การเลขบนนี่ก็สรุปแล้วอยู่นี่แหละครับ
ครับผม
ชุดสรุปเลยเนาะ
เออสองสี่สองศูนย์
สองสี่สองศูนย์
สามห้า
สามห้า
สามตัวก็เก้าสามห้า
อืม
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเท่านั้นครับเลขสองตัวมีสามคู่ครับ แล้วก็วิ่งสองวิ่งเก้ากันห้าครับเลขวิ่งครับ
เด็กวิ่งเนาะ
ครับ สรุปแล้วก็สองสี่ล่างสามห้าบนครับ
ครับผม
อืม
อันนี้แนวทางสูตรของคุณพ่อนะครับผม
แนวทางแนวทาง ครับครับครับอ้าวตัวนี้มันจังเด็กนี่คือไง
ครับ
ต้องคอยแดกที่ครึ่ง
เออตัวนั้นมันสีจืดโพด
ตัวได้ก็แม่นคือเก่าแหละครับ
เออ
คุณพ่อ
กับตัวเก้านะครับ
ครับผม
แต่เน้นให้เนาะพอเนาะ
อัน อย่าว่าเลขหลายตัวนะครับเด้อให้เบิ่งสังเกตที่วงเด้อเขาเจ้าเบิ่งว่าโอ้คือหลายตัวแต่
ครับ ครับ
เลขบ่หลายตัวเด้อครับให้สังเกตที่วง
ครับ
ผู้ทุนหน่อยก็ซื้อตามวงครับ
ครับผม
ตัววงคือตัวเน้นครับ
ทุนหน่อยก็ได้เฮกับปัดดีแล้วเนาะพอเนาะ
ครับครับครับอืมล่างผมไปเน้นสองสี่กับสองศูนย์ครับ
อืม
บนก็ให้เน้นเก้าสามห้ากับเก้าหนึ่งห้า
เก้าสาม
ครับ
กันเก้าหนึ่งเจ็ดแค่นั้นแหละครับ
อ๋อครับ
อ่า
แอดกับมักคือกันเนี่ยเก้าสามห้าครับผมเนี่ย
ครับผม
เลขสวยเลขงามครับผม
เอานะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวขายคุณพ่อไปรับ
อ้าวแคปหน้าจอเลยครับเออแคปหน้าจอเลย
ลูกค้าเนาะ
ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมเนาะ
เออ
ก็จำตามที่คุณพ่อเว้านะครับเนาะ
ครับครับเออ
ครับผมเราก็มาเบิ่งกันอีกเที่ยนะครับผมแนวทางของพ่อสิงห์นะครับ หรืออาจารย์สิงห์นะครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมคุณพ่อเพิ่นก็วิ่งบน ติดเก้านะครับผมติดเก้าติดหานะครับผม วงกลมให้แล้วเก้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจับคู่ให้สามตัวก็ มีเก้าหนึ่งห้านะครับเก้าสามห้า เก้าห้าห้าเก้าเจ็ดห้า เก้าเก้าห้านะครับ คุณพ่อเพิ่นก็มั่นใจสามตัวเก้าสามห้าที่วงกลมไว้นะครับผม ส่วนแนวทางบนนะครับผม ส่วนสองตัวคุณพ่อก็จับคู่ให้แล้วครับ มีสิบห้าสามห้าห้าห้าเจ็ดห้าเก้าห้าครับผม แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเนาะส่วนแนวทางของคุณพ่อสิงห์ ข้างบนนะครับผม แนวทางบนนะครับส่วนแนวทางล่างนะครับผม พ่อสิงห์เพิ่นก็ให้ออกมาพร้อมกันนะครับผมเน้นๆที่สองสี่นะครับผมเนาะ กับให้ติดวิ่งติดสองติดศูนย์ติดห้าครับผมเนาะ ติดศูนย์ ติดสองติดศูนย์ติดแปดครับผม ส่วนแนวทางล่างนะครับผมเนาะ แคปหน้าจอไว้ด้วย คุณพ่อมันก็จับคู่ไว้ให้เน้นๆกับสองสี่ สองหกสองแปดสองศูนย์นะครับผมก็มีโต ตัวกันนะครับผม ตัวกันก็มีตามนี้เลยก็สองหนึ่งสองเก้า สองหนึ่งสองสองสองสามสองเก้านะครับผมเนาะ ฝากไว้พิจารณาด้วยแล้ว แคปหน้าจอไว้ด้วยครับผม ที่เน้นๆกับสองสี่ครับผมเนาะ ให้ เอฟ ซี จับจองไว้วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผมเนาะเพียอันเลขของคุณพ่อแนวทางล่างนะครับ ของพ่อสิงห์ บน ก็ได้เห็นแล้วนะครับผมนรินทร์ตามฝันก็ได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วสรุปให้แล้วนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ